ไปจ้าพี่น้อง หว่านข้าวอีกแล้ว หว่านข้าวเจ้าว่าท่านได้แล้วเมื่อคืน3 ทุ่มยังมาแล้ว กินข้าวเช้าแล้วไปหว่านข้าวพุ่น เวลา พุ่นคนมาหว่านซอย ดีพี่น้องทุกคนเด้อแม่โบต้า Family นะคะเอาคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ้ง เมื่อวานยังเมื่อแลงหว่านข้าวไปแล้วแต่ว่าท่านได้แล้ว หน้าไห้นี่มันไห้ใหญ่เนาะ พูนคันนาทองคำ คันนาทองคำเมื่อวานเขาซอย ช่องคันนาทองคำมีอย่างคือคันนาทองคำ ข้าวเจ้า105ประมาณนี้ให้เดียวเนาะมันกว้างเนาะ ประมาณนี้ล่ะ เอาอยู่ใส่ พุทรากับท่านในแล้วได้พี่น้อง ข้าววานเขาอีกฝั่งหนึ่งนี่ พุทราต่อ4 ปี ต่อ4 ปีตัดครบ2 เดือน เบิ่งความสูงของเพิ่น สูงซ้ำนี่นี่หัวแม่พุทรานี่ ประมาณนี้นี่ค่ะแถวนี้ขึ้นงามแล้วตัดครบ1 เดือน 1 เดือนอายุต้นตอเพิ่นสิ4 ปีพี่น้อง สิมาไล่แยกกิ่ง ทางต้นต้นนี่ไล่ไปแล้วล่ะมือนั้น แต่ว่านี่ท่านในไล่ ข้ามาหว่านเขาอยู่ หว่านข้าวอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้ต่อ4 ปี แต่ว่าอีกหมู่หนึ่งก็คือเขาพ่นฮอร์โมนไปแล้ว ใส่ฮอร์โมนไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน2 วัน มาเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่งสิเป็นยังไง คลิปนี้ว่าประมาณนี้แหละพี่น้องคลิปสั้นๆส่งกำลังใจทุกคน แม่บุตาเมื่อวานนี่วานสดนี่ ตั้งแต่4 โมงแลงปันหอดประมาณ โอ้แม่น4 ทุ่มบนเต3-4 ทุ่มเนาะให้หน้ามันกว้างให้เดียวเลยพี่น้องถ้าภาษาบ้านเฮาก็หน้าให้เดียว8-9 ไร่8 ไร่ถึงจักไร่ประมาณนี้ล่ะ นี่แหละพี่น้อง เอาบรรยากาศทั้งสวนพุทรากับหมากกระทัน มาให้เบิ่งสวยๆ ทักทายพี่น้องจะไปเอาคลิปอีหยัง บ้านแม่โบต้าที่มาส่งกำลังใจบ้านแม่โบต้า Family ด้วยพี่น้อง ไปเอาเขาน้ำเพลินก่อน ประมาณนี้ ให้หน้าวานหมองนี้คือปั้นแล้วก็สิมีปั้นแบบว่าเขาเอิ้นหยัง หน้าตม หน้าตมกับหน้าน้ำแต่ ตมเครื่องหนึ่งเนาะเฮาทางหน้าเฮามันสิเป็นทางผ่านน้ำหมองอื่นเขาเจ้าก็แห้งจนว่าบ่มีน้ำพุ่นล่ะแต่เจ้าของนี่น้ำหลายรอให้น้ำบก แต่ถ้าเฮาบก 100% หรือว่าแห้ง 100% นี่เฮาก็สิ อีหยังเขาเอิ้นว่าหยัง ฝนก็สิมาอีกแหมก็ต้องฟ้าวเฮ็ดต่อ ฟ้าวหว่าน ให้นี่สิเป็นข้าวเจ้า เจ้าปีนี้ก็สิได้เอาแนวอีกแล้วเนาะ เอาแนวเพราะว่าเฮาเพิ่งเปลี่ยนแนวใหม่ไปเอาพันธุ์เขาเอิ้นพันธุ์ข้าวใหม่ พันธุ์ข้าวใหม่ปีนี้สิเก็บเอาพันธุ์ข้าวเหมือนเดิม มาพี่น้องไปหว่านข้าวกัน คลิปนี้แม่โบต้าบ่เอายาว เดี๋ยวไปฮอดหม่องถุงข้าวก็สิเซาเอาแล้วล่ะ เอา ข่อยคือบ่ใส่รองเท้าวะ เจ็บตีน ย่างแต่อันหว่านหม่องข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย หว่านข้าวเหนียวแล้วกัน ดินฝั่งพุ้นมันเป็นหาลางหม่องมันแห้งแฮงเนาะ ก้อนขี้ไถใหญ่ โอ้ย ตีนข่อยย่างจนแบบเจ็บอ่ะ หม่องนี้ก็ล้วนดีอยู่ เพราะว่าเพิ่นทันได้แห้งดี ก็มีตมครึ่งหนึ่ง เฮาก็สิหว่านข้างเอา บ่าวทงเพิ่นก็แช่น้ำแต่ แช่น้ำไว้ 2 คืน มาสะเด็ดน้ำก็สิปั่นแล้วก็หว่านข้างเทิง เอาเกิดดีดี เพราะว่าแม่โบต้าไปเฮ็ดข้างน้ำ ข้างน้ำข้างเขา เฮ็ดหยังก็เฮ็ดกล้าตกกล้า ไว้ถ้าสามเนาะ มันนาไฮ่ใหญ่ แล้วก็ย้านเพิ่น แต่ปกติก็ดีทุกปีล่ะ ประมาณนี้ มามันไกล ผุนป่าพุทราเฮา ไฮ่ว่าแม่นน้อยๆ เด้อพี่น้อง คือเมียว่ะ คือเมียว่ะ ประมาณนี้ แต่อ้อ อส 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 เห็นบ่ คือห่างแท้ ก็ยังว่าห่างอยู่ ห่างอยู่ ใส่ข้าวยังจักถุง ผู้นั้น คันนาทองคำมาช่วยหว่าน ฮะ หาลังห่างก็ห่างอยู่เด้ ข่อยว่านี่ อันนี้นะโลดหว่านแล้วตินี่ เจ้าหว่านแล้วเจ้าปั้นตินี่ เอาส่ำนี้ละพี่น้อง คลิปนี้แม่โบต้าลาไปก่อนเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ นี่รอบๆ ตัวนี่คือ สีดินแดงๆ นี่คือไฮ่นาไฮ่เดียว จักไร่ก็นาไฮ่นี่ <laughs> ประมาณ 10 ไร่พุ้นนะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แม่โบต้าด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เทข้าวก่อน พี่น้องได้เบิดแม่โบต้ามาหว่านข้าว หว่านจักหน่อย คลิปมันสั้นโพด มาจ้าพี่น้อง มาหว่านข้าวแม่โบต้าเด้อ แม่โบต้าหว่านข้าว หว่านข้าว ข้าวเจ้า ก็สิซูมๆ แหน่จักหน่อยเด้อ ซูมหลายก็บ่ดีนะ ถือไปหว่านข้าวไปนำ น้อยโพดนะ เพิ่มขึ้นอีกจักหน่อย เพิ่มความกระชับพี่น้องเอ้ย หว่านหลายได้หลายคือเพิ่นว่า แล้วแตะปุ๋ยสิมาใส่ คุณพี่น้องทุกคนเด้อเขามาบ้านแม่โบต้า Family มาหว่านข้าว หว่านข้าวเจ้า105นะคะทุกคน พันธุ์ข้าวมาจาก เมืองกาฬสินธุ์ถิ่น ปู่ศิลาเด้อลูกหลานแปลเขาพันธุ์ข้าวทั้งหลวงปู่มากกับมาค้ำมาคุณลูกหลาน ปู่เฒ่าย่าเฒ่าค้ำคุณซอยกัน ปู่ศิลาหลวงปู่พระธาตุแม่ธรณีเจ้าที่ เจ้าทาง ซอยลูกซอยหลาน ทำมาค้าขายดี หว่านข้าวลงไปอีหยังก็ค้าขายดีเสีย ลงไปก็ให้หมานหมาน ขอเม็ดงามห่วงใหญ่ห่วงโตติดออกติด เกิดดีหมูซุ่ม หมานหมานทุกอัน ใหญ่ห่วงงามเกิดสุดต้นสุน้อย สุเม็ดสุในเขาพันธุ์ดีมาแต่เมืองกาฬสินธุ์ เพิ่นว่าเขาดีก็ไปหามานำเพิ่นเด้อเทวดาเบิ่งแยงเอา เซาไร่เซานาสิล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่สร้างแล้วแถมยังอั่น ฟ้าฝนมาเฮาก็กะบ่ถูกเนาะฟ้าฝนถ้าแต่ธรรมชาติเพิ่นสิเป็นมาเนาะพุ่นน่ะ ฟังหม้องที่น้ำที่มีน้ำขังเนี่ยแถวเนี่ย ที่น้ำนี่คือต้องปั่น ปั่นแล้วหว่านข้างหม้องใดแห้งๆหม้องนี้แห้ง หม้องนี้แห้งก็ต้องแบบว่า หว่านลงแล้วก็ปั่น แต่ว่าหม้องที่มีน้ำนี่น้ำมันหลายเนาะถ้าเฮาไปปั่นทับเพิ่นสิว่าเพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันสิบอด แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็คืองามได้ข้าวสู่เม็ดสู่ใน สิได้ข้าวหลายเด้อเพิ่นว่า ผลในเขาก็สิเกิดดีปั่นข้างไว้เพราะว่าเฮาแช่ไว้2คืนเพิ่นก็สิเริ่มมีหน่อแล้วแหมพอหว่านข้างเพิ่นก็เกิดได้เลยไปต่อได้เลย ประมาณนี้ ก็สิไปต่อได้ นี่ล่ะฮอยหว่านจักเหลียวเห็นบ่ดอกแม่บ่ตาแดด แดดตาลายเด้นี่ เหลียวบ่เห็นหูแต่ว่าเห็นตาเจ้าของตากล้องเป็นจั่งใดบุ สุดลูกหูลูกตาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปก่อนให้รถไปก่อน นี่ คนงานบ้านเฮาพี่น้อง อย่าปั่นเลิกหลาย คนขับบ่เป็นสร้างเป็นดีคัก ปั่นไปเฮ็ดเอาได้ส่ำใดเพิ่นก็ต้องให้เฮ็ดเฮ็ดแล้วมันก็ต้องดีคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดนากินข้าวก็อย่าถิ่มข้าวถิ่มจานเลยเด้อ ข้าวค้างจานลูกหลานเฮ็ดยาก แต่เพิ่นอาจสิบ่ได้กินข้าวเฮาดอก หนึ่งในล้านก็ต้องมีเม็ดข้าวเราใช่ไหม เอา พี่น้องขอบคุณทุกคนเด้อส่งกำลังใจแม่โบต้าหว่านข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากข105เนาะค่ะ ข้างล่างนี่คือไฮ่นาข้างบนเขียวๆนี่ก็คือ สวนพุทราแม่โบต้านะคะบ่าวทง เป็นงานเสริมของเฮาแต่ว่า ถ้ามันได้ผลผลิตดีก็บ่ว่าเสริมเนาะค่ะทุกอย่างก็คือช่วยเป็นงานหลักของเราเพราะว่าตลอดปีแม่โบต้าครับบ่าวทงก็สิอยู่กับสวนพุทรา สำหรับคลิปนี้ก็แม่โบต้าลาไปก่อน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องเด้อที่มา แวะส่งกำลังใจ หน้าบ้านหลังบ้านหน้าบ้านแม่โบต้ามาไปก็สิไปหลังบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าว่า จั่งใดก็คือยอมรับทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นไป ตามวิถีของเราเนาะ เฮาเฮ็ดอยู่กับไร่กับนาสิไป นั่งเฝ้าโทรศัพท์ไลฟ์สดนำเพิ่น ช่วงระยะหนึ่งที่เรามีเวลาเราก็ทำได้อยู่ผ่านแล้วก็เปลี่ยนวิธีการเนาะค่ะใครที่มาเยี่ยมหน้าบ้านหลังบ้านแม่โบต้าก็จะไปหลังบ้านให้ หรือว่ามีโอกาสไปไลฟ์สดคิดฮอดพี่ๆน้องๆคือเก่าบ่ลืมบ่ อันนี้กันดอกแต่ว่า ในสถานะของเฮาก็คือ เบิ่งอันการทำงานของเฮานำเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเดี๋ยวแม่โบต้าก็สิให้เบิ่งคลิปนี้แหละจบไปนำคลิปนี้กับคนขับรถแม่โบต้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องปองปายที่ มาส่งกำลังใจแม่โบต้าขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสมหวังปรารถนาทุกประการร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า ขอบคุณค่ะ เห็นปลาแล้ว